วันนี้คือพี่ตั้งใจที่จะไปแบบสนาม นครสวรรค์นะครับหรือว่าบึงบรเพชรหลายๆคนก็บอกว่าพี่แบงค์ครับอยากให้พี่แบงค์เข้าสนามบ้างไม่เคยเห็นพี่แบงค์เข้าสนามเลยซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้นะครับรับสปอนเซอร์จากสนาม เอ็น จี โอ ผมฝากเลยนะครับถ้าใครอยากจะมาเจอผมตัวเป็นๆหรืออยากจะเอารถมาแข่งกับผมอะครับก็แบบได้อยู่นะไม่ได้แอคก็เจอกันที่สนามนครสวรรค์เลยวันที่สิบเอ็ดเออซึ่งเขามีปล่อยแว้นแบบเต็มระบบมีรุ่นแข่งเต็มระบบอันนี้คือแบบว่าโหมดนี้ล็อกรอบบอกตัว ทุกท่านเลยครับวันนี้พบผมอีกแล้ว
Infinitybank นะครับ
โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะครับพี่ตั้งใจว่าจะบอกให้กูพอเถอะสักกูเหนื่อย เออวันนี้คือ
ไม่มีใครห้ามพี่เลยไม่มีใครห้ามเลย
วันนี้คือพี่ตั้งใจที่จะไปแบบสนาม นครสวรรค์นะครับหรือว่าบึงบรเพชรเอาให้มึงแดกจะได้ขมคอ
ใช่เหรอ
ใช่ มึงกินไหม
ไม่กิน
กิฟ
เออกินดิ
ครับทุกคนก็หลายๆคนก็บอกว่าพี่แบงค์ครับอยากให้พี่แบงค์เข้าสนามบ้างไม่เคยเห็นพี่แบงค์เข้าสนามเลยซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้นะครับรับสปอนเซอร์จากสนาม เอ็น จี โอ ซึ่งเขาจัดวันที่สิบเอ็ดที่บึงบรเพชรนะครับจังหวัดนครสวรรค์ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะที่เราจะไปกันนะครับผมฝากเลยนะครับถ้าใครอยากจะมาเจอผมตัวเป็นๆหรืออยากจะเอารถมาแข่งกับผมอะครับก็แบบได้อยู่นะไม่ได้แอคก็เจอกันที่สนามนครสวรรค์เลยวันที่สิบเอ็ดเออซึ่งเขามีปล่อยแว้นแบบเต็มระบบมีรุ่นแข่งเต็มระบบเรียงตาราง
แล้วงี้ผมเอารถรถไปวิ่งด้วยได้ไหม
ได้มึงจะเอาคันไหนไป
เอาคันนี้ไปคันคันแดงไม่พอ
เสียงมันยังอย่างนี้อยู่เลยอ่ะทุกคนดู
พี่กระจูนให้ผมใหม่ดิเหี้ย
ดูเสียง
พี่กระช่วยผมใหม่คันแดงแม่งมันวันก็ไม่พอ
คือมันวิ่งไม่ได้อ่ะ
เราจะวิ่งคันไหน
รถมึงกากเกินไปนั่นไงทางออกเดินไปเข้าใจปะ
งั้นผมเอาขาวโบไปได้ปะล่ะ
ไม่ได้ขาวโบ๊ะมันเอาไว้รถวิ่งโลซึ่งคันนี้จริงๆก็เป็นรถวิ่งโลซึ่งมึงเห็นไหมสเตอร์กูเนี่ยมึงดูสเตอร์กู
ทำไม คันนี้ อ่ะ เออ แล้วคันนี้มันวิ่งวิ่งวิ่งสั้นได้เหรอพี่
ได้นี่คือสเตอร์
อืม
เห็นไหมอันนี้สิบหกฟันอันนี้ยี่สิบหกฟันเนี่ยอันนี้คือสเตอร์นะที่ใส่คันนี้ใส่ขาวโบ๊ะแต่ที่ได้ถอดมาเนี่ยเพราะนี่ครับเราต้องไล่สเตอร์ใหม่แล้วน็อตขาดคา
เอา
เห็นไหมไอ้จ๊อบมึงมาซูมใกล้ๆดิ
เชียร์ละ
น็อตขาดคาเห็นไหม เออแล้วมึงดูดิน็อตมึงมาดูสภาพน็อตน็อตแม่งงอมึงเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะรถมันแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือรถมันแรงเกินดูดิน็อตงอเลยเห็นไหมก็เลยต้องมาเปลี่ยนน็อตสเตอร์ใหม่แล้วเราก็จะมาไล่สเตอร์ใหม่เพราะว่าถ้าเราไปวิ่งในสนามเนี่ยสเตอร์สิบหก ยี่สิบหกไม่สามารถวิ่งได้ครับ
โห ไม่วิ่งไม่ได้เลย
ต้องไล่สเตอร์สิบสี่ สามสี่
สามสี่เลยดิ
ใช่
ไม่เหินเป็นม้าดีดเลยไงนะ
ออกอย่างงั้นงั้นงั้นผัวงั้นงั้นผัวเลย โดดแบบตั้ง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 เงี้ยไม่แต่ว่า
โดดเลยโดดที่หมายเลย โดดทุกเกียร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
รถกู
เออ
มีคนขับแล้วถ้าจะลงแข่ง
ใครขับ
แบงค์บุญห่อ
เย้เขาขับมาขับให้พี่เลยนี่นะ
เป็นคนขับให้กูใครอยากเจอกับรถกูเด้งหน้ามาได้ที่สนามแล้วก็บอกว่าพี่ครับผมอยากแข่งรถกับพี่แบงค์ครับกูจะส่งแบงค์บุญห่อไปขับทันที
โอ้ แล้วพี่ไม่ไปขับเองอะ
ขับไม่เป็นในสนาม
อ๋อถนนหลวงถนนหลวงพี่ขับไหวไหม
ยกล้อขับได้ถนนหลวงขับดีในสนามไม่ได้
หมาไม่แดก
ประมาณนั้นก็เลยจะมาไล่สเตอร์คันนี้นะครับเป็น สิบสี่ สามสี่ เพราะว่ามันเป็นสเตอร์ทั่วไปตลอดกันหรือ
มา
สิบสี่ สามห้า อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้ในระยะทาง สองร้อย เมตร
จัดไปพี่วันนี้
แต่ถ้าเราจะดัน low เนี่ยเราต้องไล่เป็น สิบหก ยี่สิบหกสำหรับรถสเต็ปหกหกชักห้าเพราะว่าคันนี้หลายๆคนจะบอกว่าพี่แบงค์หกเก้าหรือเปล่าเจ็ดสิบหรือเปล่าชักแปดหรือเปล่าวันนี้พี่เฉลยก็อย่างที่เคยบอกไปว่าหกหกชักห้า
เท่าไหร่ อ๋อโหชักห้า
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจูนเก็บกล่องใหม่
โอ้จะจูนเองด้วยดิ
จูนเอง
พี่แน่ใจนะ
ใช่คือผมเก่งอยู่แล้ว
อ่ะดีอ่ะ
ผมผมจูนได้อยู่แล้ว
อ่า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 จูนระยะสั้นใช่ไหม
ใช่จูนระยะสั้นก็คือรถคันนี้มันไม่ได้จูนอะไรมากแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็คือจูนเก็บแบบเก็บหน้ากราฟรายละเอียดนิดนิดหน่อยหน่อยครับก็จูนแบบอย่างนั้นก็แบบบันบัน
อ่า บอกบอกแล้วว่าโดนกูโดนแกล้งเลยไอ้เหี้ย
รถมึงกากจริงอ่ะรถมึงกากเกินอ่ะ
เออ เอาไหนไหน
นั่นแหละรถมึงไม่ไหวอ่ะแต่ถ้ารถกูไหวอยู่ละ
ไหนไหน
มึงก็ใจเย็นสิมึงรีบ
ผมอยากจะดูจริงเลยรถคันนี้ถ้าอีส้มอยู่ด้วยนะไม่ได้แดกหรอกคันนี้ผมบอกให้
มึงมั่นใจเหรอ
มั่นใจอยู่แล้วแต่มันยังไม่เสร็จเลยเฮีย
กับเขียวอีอะได้ทุก
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรออีส้มเสร็จเลยผมขอท้าเลยครับทุกคนอีส้มส้มเสร็จเมื่อไหร่ผมเอามาวิ่งกันแน่อีคันเนี้ย
แล้วถ้ามึงโดนกูล่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าทริปเที่ยวการหนึ่งหมื่นบาท
ไม่มีปัญหา
อ่าตกลงแล้วนะ
แล้วถ้ามึงแพ้กูล่ะ
เอากระทริปเที่ยวการนี่ไงใครแพ้จ่าย
ฟัง
เออ
แค่สตาร์ททีกระพือนี่ครับคือจูนจูนด้วยสจ เดินหอบด้วยเดินหอบด้วย
อุ้ย <laughs> อ่า
เครื่องมันเย็นเว้ยเครื่องมันเย็น เอาปิดไปปิดไป เฮ้ย
รอเครื่องมันร้อน
ไม่เกี่ยวมันคนละโหมดเอาผ้ามา มันคนละโหมดครับพี่แค่เปลี่ยนสวิตช์คนละแบบพี่แกล้งมันได้เฉยครับทุกคนพี่แกล้งมันได้เฉย
อ่า
อย่างนี้แอคได้เลยยัง
แอคอะไรนิดหน่อยนิดหน่อย
แค่กูเปลี่ยนสวิตช์
อ๋อ
นี่มันอยู่อย่างงี้พี่ทำสวิตช์เปิดปิดไว้ครับ
อ๋อ เออ
เปิดปั๊บ
ก็เป็น อ๋อหมดหมดกวนตีนมาเถอะ
แต่ถ้าปิดปั๊บคือปั้นปั้นปั้นเลยถ่ายเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
แล้ว
อืมไอสัตว์
มีสองโหมดมีสองโหมด
ประมาณนี้ก็แบบคือเขียวอีพร้อมเจอทุกแขนง
อืม
มึงไหวหรือเปล่า
โอ้ ผมมีแค่สาม
เอากูตอนนี้ไหม
โอ้โหยังไม่จูนให้ผมเลยท่าแม่งรถผมไม่แรงแม่งเท้าอย่างเดียวเลยพี่วิ่งล้อเดียวไหมเอา
โคตร โคตรแอคอะคนดู
วิ่งไหมล้อเดียวเดียววิ่งไงฮะ
คนดูครับคือก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็น number one แห่งวงการนี้ไม่น่าจะถามผมหรอกนะครับเออนี่ เห็นไหมผมไล่สเตอร์เสร็จปั๊บผมไล่สเตอร์หน้าเสร็จปั๊บผมประกอบผมวิ่งได้เลยแต่รถไอ้เชี่ยนี่
อืม อะไรของผมแค่ไรแค่จูนใหม่วิ่งได้เลย
ใครจูน
สจจูนไม่สจจูนใครจูนล่ะให้พี่ออฟบอกออฟสุดาลำนู่นลำ
ลำไหม
ลำดิแม่ก็จะจูนได้ที่ผาย
ลำนานไหม
โอ้โห ตั้งแต่สี่สี่โมงเย็นจนเที่ยงคืนเสร็จไหมเอา
แต่ว่าแต่ว่ากูจูนไม่เก่งเหมือนเขา
ไม่เป็นไรอะเอาเอาเอาให้มันไปสนามด้วยก่อน
ฮะ
เอาให้มันไปสนามด้วยก่อน
ใช่เหรอเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวพี่จูนให้มันดีกว่าป่ะงั้นเอางี้
เออ
สงสารป่ะแปลคำมาเดี๋ยวจัดให้ โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวพี่จะมาจูนให้รถมันนะครับคือพี่สงสารมันนะไม่ใช่เลยหรอกเพราะเดี๋ยวแบบว่ารถวิ่งไม่ได้แล้วก็พี่แบงค์ครับคือรถเฟรมวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจ๊อบมาถ่ายด้านนี้ดีกว่าจะได้เห็นว่าพี่จูนจริงหรือเปล่าหรือว่าแอคคิโมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปดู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 
เออตอนนี้รถมันใช้อยู่โหมดสองใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนมาเป็นโหมดสองแล้วโหลดหน้าน้ำมันอันนี้คือหน้าน้ำมันรถมันครับอันนี้คือหน้าน้ำมันของรถมันนะครับเห็นไหมครับคือพี่ตัดโหมดไว้ว่า
ใช่
สองพัน รอบถึงเบิ้ลได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพี่ได้
โอ้โห
save ไฟล์มันไว้แล้วอ่าไฟล์ที่พี่ได้ทำการจูนไว้นะครับแป๊บหนึ่งครับทุกคนนี่
save พี่แน่ใจว่า save ไว้ดิ
save ฟ้าครึ้มเฟรมอันไหนเนี่ยเฟรมเสร็จแล้วเอาคืน
เอาอันไหนวะมันไม่มีรายชื่อใช่ปะ
ไฟล์รถเฟรม เฮ้ยทุกคนเราไม่ได้ save ไว้ว่ะ
พี่แบ๊กอันไหนอ่ะ
เราไม่ได้ save ไว้ว่ะทุกคนทำไงดีวะ
โอ้ย
เครียดเลยอะ
อันไหนเนี่ยกดแล้ววะ
ไม่มึงดูหน้ากูดิ
ก็นี่ไงมันกดแล้วมันโหลดอยู่
ไม่จริงจังกูไม่ได้ save รถมัน
เนี่ยผมรอดูอยู่
กูไม่ได้ save ไว้
พี่แบงค์โอ้ยตลกว่าไม่มีรถวิ่งกันเนี่ยอีแดงก็วิ่งไม่ได้
กูเครียดเลยเนี่ย
ผมผมไม่เครียดกว่าเลย
จริงจังนะเนี่ย
พี่แบงค์
อะไรมึงก็ดูดิมันโหลดมันค้างอยู่เนี่ยก็เนี่ยไฟล์มันไม่มาเนี่ยเห็นไหมพอโหลดเสร็จปั๊บก็เป็นหน้าเดิม
โอ้พี่แบงค์
แอคทำไมทำไมมึงมึงมึงกลัวหรือว่าอะไรวะไอ้เฟรม
แล้วผมจะไม่วิ่งรถไหนผมไม่มีรถวิ่งเนี่ย
คันนี้โหมดไหนวิ่งดีสุดตอนที่มึงวิ่งดู
ก็โหมดได้แหละโหมดที่พี่ทำของผมนี่แหละ
ใช่เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ก็แล้วกันว่าก็จริงๆไม่อยากแอคอยู่แล้วแต่ก็แบบว่าคือไม่อยากทำให้มันหรอกครับแต่ว่าสงสารนะเอ้ย
เนี่ยเจ๊ ไป
ก๊อปหน้าไม่ได้
control R หรือเปล่าผมรู้มา
ไม่ใช่ก๊อปหน้าไม่ได้ด้วย
งั้นพี่ก็ทำใหม่แม่งเลยแล้วกัน
อ่ะงั้นกูจัดให้ละถ้างานก็ว่ากันนะอ่ะงั้นจูนเลยแป๊บนึงจูนให้ดูเลย
อืม
นี่เดี๋ยวอิงจากกราฟแรกแล้วกันจะได้แบบว่าไม่ผิดเพี้ยนจากเดิมมาก
อืม
ตามนี้นะ
ก็มาจูแค่เนี้ย
มึงชัวร์หรือเปล่า
มาชูอะไรมาจูอะไรแค่นี้
แต่ถ้าแต่ถ้ากูจูนไม่ได้คือก็คือจบเลยนะ เข้าใจปะ
เจอไม่ได้ผมก็เซ็งกันดิ
ก็คือถ้าถ้ากูทำไม่ได้คือจบเลยนะ
ไหนไหนไหนจะรอดูเอา
ก็คือจบเลยอะคือกูจริงๆกูทำไม่เป็นหรอกกูก็แอคไปงั้นแหละ
เย
ดูดิดูไฟ้ล์ดิ
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาละ
อะไรกูก็แอคทำเนียนเป็นไปอย่างนั้นแหละ
ขอโหมดโหดนะโหมดสำหรับคนออกตัวนะ
ฮะ
เอาโหมดสำหรับคนออกตัวผมมาด้วย
ทำไมอ่ะ
ผมจะเอาโหมดนั้นมาใช้ด้วยโหมดคนออกตัว
ทำไมต้องโหมดคนออกตัวด้วยอ่ะ
ก็ผมออกตัวไม่เป็นน่ะเอาโหมดออกตัวผมคืนมาด้วย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมึงจะรีบหรออันนี้คือเป็นกราฟที่แบบลองจูนเล่นๆดู
อยู่เล่นมันจะเล่นด้วย
ใช่ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า ค้าง
ก็ไม่ได้แอกอยู่ละเจอได้ทุกคนในสนามอ่ะ
เอาภาพมาด้วยภาพ แบบนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับแต่แต่แต่ขอขอขอหมดออกตัวผมด้วยผมจะไปออกตัวโชว์เด็กมั้ง
อ่าได้จะหมดออกตัวใช่ไหมถ้างั้นเอาสักประมาณเจ็ดพันรอบพอไหมหรือจะเอาสัก
ใช่ทุกคน แปด
เก้าพัน
แล้วแต่พี่ดิปกติที่ที่ผมออกเป็นมาแล้วนะ
เอาเก้าพันแล้วกันเก้าพันเก้าพัน
เออ ผมบอกให้พี่แบงค์เขาทำเป็นนะครับไอสูตรหมดออกตัวสำหรับคนออกตัวไม่เป็นผมบอกเลยโหดมาก
เก้าพันแล้วกัน
เออ
เออเอาเท่านี้ดูหรือว่าจะเอาเท่าไหนแต่กูว่าเอาสักหกพันรอบจะดีกว่าล็อกรอบออกตัวหกพันรอบเลยเพราะว่ามึงจะได้ไม่หงาย
เจ๋ง เออเอา
กูเห็นมึงหงายบ่อยแล้วไงก็เลยแบบว่าเออไม่น่าเฟี้ยว
หงายบ่อยดีทุกคน
ดูเดี๋ยวครับมันโปรแกรมมันค้างอะทุกคนคือพี่ก็งงอ้าวปิดกุญแจไอ้เหี้ย อ่ะอันนี้คือแบบว่าโหมดนี้ล็อกรอบออกตัว เอาละ
เบาเบาเบา ยาวเลย เอ๊
แม่ด่า
เอาโหมดนี้แหละ
เอาหมดนี้เลยนะ
เออ
เวลานั้นมึงก็ไปออกตัวแบบว่าขอโทษนะครับที่ภาษาคือเออนั่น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 ท้านะท้าอย่างนี้เลย
เออ โอ้โหสุดยอดเอาอันนี้
นี่ครับคือจากที่ไปฟังคือ
เออ
เราเนี่ยล็อกไว้ที่เท่านี้ใช่ไหมครับให้มันโถมน้ำมันแล้วไฟมันจ่ายไม่ได้กลายเป็นมันจุดระเบิดไม่ได้เว้ยเดิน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 อันนี้คือรอบคันเร่งพอมึงเปิดคันเร่งเกินอ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ปั๊บมันจะพานออกเลยมันก็จะวิ่งมาหน้านี้พาดอย่างนี้
อ่า เออเจ๋งว่ะแล้วบอกไหนบอกจูนไม่เป็นพี่
เออ ก็ทำแอคไปงั้นแหละ
ดูทุกคนดูสิครับเออแล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยพี่จูนเป็นอย่างเงี้ยแล้วเด็กจะมาจูนกับพี่พี่รับหรือเปล่า
รับ
รับเฉพาะของ เอ พี ไอ เปล่า
กล่อง เอ พี ไอ เท่านั้นกล่อง remap ไม่รับอย่างอื่นไม่รับแต่ถ้า เอ พีไอ
อ๋อเอางี้ดีกว่าบอกราคาเลยผมว่ายังไงก็มีคนมาจูนเลย
รับ เอางี้กราบไหว้กูก่อนยกมือไหว้กูก่อน
ขอบคุณครับพี่ชาย
โอเคถ้าไม่งั้นกูตัดคันเร่งมึงหมด
ตัดมาทำไม
ถ้าหมดนี้เอาไหม
การจูนที่มันดีที่สุดอะพี่เอา
โอเคครับตามนั้นทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกริ่งเพื่อหมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์เนี่ย ไม่มีที่จบ ก็ไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้หรือวันที่สิบเอ็ดตุลาที่นครสวรรค์สนาม เอ็น จี โอ โก้นะอย่าลืมกดไปเล่นวัยรุ่นนครสวรรค์